อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริสะปุคคะลาเอสะภะคะวะโต สาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเณยโยอัญชะลีกะระณีโยอนุตตะรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยัง มันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปะสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมัง โป สัทธุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเทเสธิกิญจิเทโว เยสักโก ปัจชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภะวันตุเมสิทธิลา ภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โสทินานัส สันตุปัทถวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปะริราหู ปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆ รัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก กาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปะสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิ กิญจิเทโวเยสโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุ ปัทวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหู ปะสะมะ นัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมะสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยัง มันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปะสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชา ตะวังมังโปสัทธุ โนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกิญจิเทโวเยสักโก ปัชฌังทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัน นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะ นัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต